ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เอานี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดวิวนะครับของคลิป Reels นะครับใน IG นะครับหรือว่า Instagram นั่นเองนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่โพสต์คลิปวิดีโอไปแล้วนะครับเรามียอดวิวน้อยนะครับเราอยากจะเพิ่มยอดวิวนะครับเพื่อดันคลิปวิดีโอเนี่ยไปขึ้นฟีดมากขึ้นนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ อ่ะเราก็ได้เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับอ่ะขอให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันเลยนะครับเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลชื่อจริงนามสกุลแล้วก็รหัสผ่านนะครับแล้วยืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ติ๊กที่สองช่องตรงนี้นะครับแล้วก็มากดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับหรือใครนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ แล้วพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยเนี่ยก็กดย้อนกลับมานี่ครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google เนี่ยก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้นี่ครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนี่ครับ อ่ะเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ จะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Instagram นะครับก็คลิกเข้าไปนี่ครับ อ่ะเราก็มาดูที่หมวดหมู่กันต่อนะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะครับของ Reels นะครับก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับแล้วก็เลือกที่เพิ่มยอดวิว Reels ตรงนี้นี่ครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการก็จะมีอยู่หลายบริการนะครับก็จะมีความเร็วแล้วก็เรทราคาเนี่ยของบริการที่แตกต่างกันไปนี่ครับอ่ะก็เลือกได้เลยนะว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนี่ครับ อ่ะผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้นี่ครับ พอเราเลือกบริการกันแล้วนะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Instagram กันเลยนะครับแล้วก็มาที่คลิปวิดีโอนะครับที่เราต้องการจะเพิ่มยอดวิวนี่ครับผมจะเลือกเป็นคลิปนี้นะครับมีอยู่ที่สามสิบแปดวิวนี่ครับก็เลือกเข้าไปนี่ครับ อ่ะแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของคลิปวิดีโอด้านบนตรงนี้นี่ครับ อ่ะแล้วก็นำลิงก์กลับมาวางกันเลยนะครับ อ่ะในส่วนปริมาณนะครับอยากเพิ่มยอดวิวเท่าไหร่เนี่ยก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่ หนึ่งพัน วิวนะครับพอเราใส่กันไปเรียบร้อยเนี่ยค่าบริการนะครับเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับอ่ะคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอเรากดสั่งซื้อก็เรียบร้อยก็จะขึ้นแบบนี้นี่ครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับต่อมานะครับก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนี่ครับ อันในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนี่ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมานี่ครับเราก็จะเป็นลิงก์นะครับของคลิปวิดีโอนะครับที่เราใส่เข้ามาตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะว่าลิงก์คลิปวิดีโอใส่มาถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยพอถ้าใส่มาไม่ถูกต้องนะครับยอดวิวเขาจะไม่เพิ่มขึ้นนี่ครับ ต่อมาก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไป เราก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับอันในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับและเกิดมียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับอะไรยังไม่รู้วิธีการเติมเงินกันเลยก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นี่ครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกหลายช่องทางนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับอันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารนะครับแล้วก็เติมขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทเองนี่ครับ ต่อมานะครับช่องทางที่สองนะก็จะเป็นช่องทางอังเปา Wallet นี่ครับช่องทางที่สามนะครับก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับก็จะมีให้เราเลือกอีกหลายช่องทางนะครับก็เลือกใช้กันได้เลยนี่ครับ ช่องทางที่สี่นะครับก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับช่องทางนี้ก็เติมได้ถึงสองสกุลเงินนะครับจะเป็นเงินไทยกับดอลลาร์นะครับตรงนี้ก็เลือกเติมได้นะครับ อ่าและช่องทางสุดท้ายก็จะเป็นช่องทาง True Money Wallet นะครับและในทุกช่องทางนะครับเขาก็จะมีคำแนะนำนะครับในการ อ่าและในทุกช่องทางนะครับเขาก็จะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นี่ครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานี้ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Instagram กันเลยนะครับ อ่ะตอนนี้ตอนนี้นะไปกลับมาที่หน้าโปรไฟล์นะไปดูยอดวิวกันก่อนนะครับตอนนี้ยอดวิวนะครับของคลิปที่ผมเลือกนะก็มีอยู่ที่สามสิบแปดวิวนะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเนี้ยไปดูว่ายอดวิวเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่ะแล้วตอนนี้นะครับยอดวิวของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า วิวกันแล้วนะครับอ่ะก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเนี่ยเราก็ได้สั่งซื้อไปไม่นานนะครับก็ประมาณห้านาทีเนี่ยตอนนี้ยอดก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ พอยอดวิวขึ้นกันแล้วเนี่ยก็กลับมาที่เว็บไซต์นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับอ่ะก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับ อ่ะแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์นะครับตรงนี้แล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับโดยที่ให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นี่ครับ อ่ะแล้วก็มาที่เมนูติดต่อมีตรงนี้กันเลยเขาก็จะมีเลือกติดต่อมีนะครับสองช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือและช่องทางไลน์เนี่ยครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรเนี่ยครับก็เลือกติดต่อมีกันได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็มีข้อมูลนำมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอ่ะก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ